สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์มีผลต่อแต่ละลัคนาราศีในแง่มุมของการเงิน การทอง ความรัก แล้วก็เรื่องของความสวยความงามนะคะ เพราะว่าลักษณะของดาวพระศุกร์นั้นมักจะให้ผลในเชิงบวกค่ะ อาจจะให้เป็นโชคลาภอาจจะให้เป็นเรื่องของขั้นตำแหน่ง ความสวยงามความน่ายินดี ดังนั้นอิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่โคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ ย่อมส่งผลในทิศทางบวกแก่แต่ละลัคนาราศี เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่า อิทธิพลของดาวพระศุกร์นั้นจะส่งผลต่อตัวคุณอย่างไร คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะในทางโหราศาสตร์นั้น ดาวเคราะห์ไม่ได้ให้ผลแค่เพียงเมื่อมันโคจรมาอยู่ที่ภพใดเรือนใด หรือว่าราศีใดเท่านั้นนะคะ แต่ดวงดาวก็ยังให้ผลผ่านการเล็ง หรือความสัมพันธ์กับเรือนตรงข้ามด้วยซึ่งเป็นระบบระเบียบที่ละเอียดอ่อนอย่างมาก เปรียบเสมือนคนคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่ได้อยู่ในบ้านของเรา เขาอาจจะยืนอยู่ตรงข้ามกับบ้านของเรา เราก็ย่อมได้อิทธิพลจากเขา อาจจะเป็นจากสายตาคู่นั้นที่มองเข้ามาก็ได้ ดังนั้นดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ เราจะไม่เพียงพิเคราะห์พิจารณาถึงการอยู่ที่ราศีกรกฎเท่านั้น แต่ยังเป็นการพิจารณาถึงดาวพระศุกร์ที่อยู่ตรงข้ามกับภพใดและเรือนใดด้วย ว่ามันจะส่งผลต่อตัวคุณอย่างไร ซึ่งต้องบอกว่าการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ ได้ตำแหน่งที่โดดเด่นอย่างมาก เป็นราชาโชค นั่นก็หมายถึงพลังงานบวกค่ะ หมายถึงการได้โชค ได้ลาภดังพระราชา ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหา ก็มาเอง พลังงานของดาวพระศุกร์ถูกปลดล็อกออกมาอย่างเต็มกำลังค่ะ และใน1ปีก็จะมีเหตุการณ์นี้เพียง1ครั้ง อิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่เป็นราชาโชคแบบนี้ ดาวพระศุกร์จะทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 16 กันยายน ปี 2568 นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนั้น ราศีกรกฎก็คือบ้านเกิดเรือนเกิดของคุณค่ะถือว่าเป็นภพเรือนที่มีอิทธิพลต่อทุกๆด้านในชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจการงานการเงินหรือทุกภาคส่วนของชีวิตค่ะนั่นก็หมายความว่าดาวพระศุกร์โคจรมาทับเนื้อทับตัวของคุณจะสามารถส่งอิทธิพลมายังตัวคุณได้โดยตรงค่ะ และดาวพระศุกร์นะคะก็ยังโคจรเล็งมาที่ราศีมังกรเล็งมายังเรือนปัตตนิของดวงชะตาด้วย ชาวลัคนาราศีกรกฎคะในรอบนี้ดาวพระศุกร์มาทับเนื้อทับตัวแล้วก็เล็งไปยังเรือนปัตตนินับว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากกว่าใครทั้งใน12ลัคนาราศีเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะดาวพระศุกร์ไม่ได้มาอยู่แค่ในเรือนที่สำคัญแต่ยังเป็นการโคจรมาอยู่ในบ้านเกิดเรือนเกิดของคุณเองค่ะเรือนตนุหรือว่าภพตนุหมายถึงตัวตนร่างกายบุคลิกภาพโชคชะตาโดยตรงของคุณค่ะ เมื่อดาวพระศุกร์มาทับเนื้อทับตัวเป็นจังหวะที่ฟ้าเปิดทางให้คุณเปล่งประกายทั้งเรื่องเสน่ห์บุคลิกภาพการเงินการทองความรักการงานและก็โอกาสค่ะ หากเราจะพิจารณากันไปในแต่ละด้านทางด้านการงานชาวลัคนาราศีกรกฎคะแสงสว่างส่องมายังตัวคุณแล้วค่ะคุณจะกลายเป็นจุดสนใจของที่ทำงานหรือแวดวงการที่คุณทำงานอยู่ความคิดความเห็นทัศนคติคำพูดคำจาของคุณนั้นล้วนแล้วแต่จะได้รับการยอมรับพูดอะไรออกมามีคนเห็นคุณค่าแสดงความคิดอะไรมามีคนเห็นด้วยมีคนที่คอยสนับสนุนและ support ความคิดหรือทัศนคติของคุณเหมาะอย่างมากในการเสนอแผนงานใหม่เหมาะอย่างมากเลยนะคะในการเปิดตัวโปรเจกต์เปิดตัวผลิตภัณฑ์หรือสินค้าใหม่ๆเหมาะที่จะแสดงฝีมือเหมาะที่จะทำในสิ่งที่คุณถนัดเหมาะที่จะลงมือทำอย่างจริงจังและตั้งใจค่ะการที่ดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนตนุนั้นทำอะไรก็มีเสน่ห์ไปหมดค่ะชาวกรกฎคะผู้คนพร้อมที่จะ support ให้การช่วยเหลือยกมือให้คุณค่ะและมันเป็นจังหวะที่ตัวคุณนั้นมีเสน่ห์ใครๆก็อยากทำงานร่วมกันกับคุณไม่ใช่แค่เสน่ห์ทางด้านการงานนะคะแต่มันเป็นเสน่ห์ทางด้านการวางเนื้อวางตัวคำพูดคำจากิริยาท่าทางล้วนแล้วแต่จะได้รับความสนใจจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานรักใคร่เมตตาเอ็นดูตัวคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับน้ำอาหารเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคธุรกิจบริการการท่องเที่ยวความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมล้วนแล้วแต่จะนำมาซึ่งความคึกคักแล้วก็ครึกครื้นพองานดีแน่นอนค่ะเงินก็ดีตามเวลาทำอะไรจิตใจคุณก็จะเบิกบานไม่ได้มีความเคร่งเครียดนะคะไม่ได้มีความกดดันไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไรมากมายค่ะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปัญหาเข้ามาเลยนะปัญหาก็ยังมีอยู่ค่ะคุณก็ค่อยๆแก้ค่อยๆปรับชาวลัคนาราศีกรกฎจะมองเห็นปัญหาว่ามันไม่ได้ใหญ่ไปเกินตัวคุณค่ะคุณจัดการได้รับมือได้คุณมีสติมากพอค่ะนี่คือดวงชะตาของคุณโดดเด่นอย่างมากนะคะ ต่อมาถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของการเงินการทอง รายรับรายได้มีแนวโน้มดีขึ้นอย่างชัดเจน เนื่องจากดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวตัวแทนของเงินทองความรักความสุข เมื่อมาทับเนื้อทับตัวและเล็งไปยังเรือนปัตตนิหนึ่งเลยนะคะ เงินจะเข้ามามากขึ้นค่ะ ความคล่องตัวจะบังเกิด อย่างที่สองมีเกณฑ์ได้เงินจากเพศตรงข้าม คู่รักคนรัก อย่างที่3เลยนะคะ มีคนเข้ามา support สนับสนุน อย่างที่4การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจะนำมาซึ่งลาภผลและความสำเร็จทางด้านการเงินค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง หยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ มีโอกาสที่จะได้รับเงินจากการใช้เสน่ห์ของตัวคุณ ไม่ใช่ว่าคุณไปหลอกไปปอกลอกใครมานะคะ แต่มันเป็นลักษณะที่คนให้คุณมาด้วยความเสน่หา คนนั้นเขาเต็มใจให้คุณค่ะ อาจจะเป็นจากความสามารถเฉพาะตัวความขยันของคุณหรือความรู้ของคุณก็ได้ ที่จะส่งเสริมและ support ทำให้การเงินของคุณนั้นดีขึ้นเรื่อยๆ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ถ้าเกิดว่าคุณจะเริ่มลงทุนอะไรบางอย่าง ก็ขอให้คุณเริ่มได้เลยนะคะ วางแผนได้เลย จะมีโอกาสเห็นผลได้ไวมากๆในระยะนี้ ดวงดาวจะเริ่มพัฒนาแล้วก็เริ่มเอื้อประโยชน์ให้กับคุณมากขึ้น มันเหมือนกับว่าคุณเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดทรัพย์นั่นเองค่ะ ประการต่อมานะคะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่โสดอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะเสน่ห์แรงมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ค่ะ มีเกณฑ์เจอกับคนที่ถูกใจผ่านการทำงาน ผ่านการเรียน ผ่านการเข้าสังคม คนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยมันเป็นเพราะตัวคุณเองนะคะ ไม่ใช่เพราะปัจจัยภายนอก ไม่มีใครบีบบังคับให้เขามาจีบมาชอบคุณค่ะ แต่เป็นเพราะเขาตกหลุมเสน่ห์คุณ ตกหลุมรักคุณค่ะ แม้ว่าคุณยังไม่ได้ทำอะไรมาก คุณแค่ตั้งใจทำงาน คุณแค่ตั้งใจเรียน มันก็กลายเป็นเสน่ห์ที่ก่อเกิดจากตัวคุณแล้วคุณจะดูดีมีออร่า ดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้ามา ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ นี่แหละค่ะเป็นเสน่ห์อย่างแรงกล้าของดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎ ส่วนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ความรักก็จะอบอุ่นมากยิ่งขึ้น คู่รักคนรักจะเห็นคุณค่าในตัวคุณยิ่งดาวพระศุกร์เล็งไปยังเรือนปัตตนิความรักความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น คู่รักคนรักจะให้ความสำคัญกับคุณให้เกียรติคุณเขาจะรับฟังคุณค่ะ เป็นช่วงที่คุณนั้นอ้อนแฟนได้นะคะมีเกณฑ์ได้รับของขวัญจากแฟนมีกิจกรรมหวานๆมีกิจกรรมที่เติมความสัมพันธ์ค่ะดีมากๆเลยทีเดียวสมัยมองว่าไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินหรือความรักความสัมพันธ์นะล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีทั้งนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎคุณจะลุยไปในด้านใดก็ขอให้คุณ ทำอย่างตั้งใจโฟกัสอย่างเต็มที่นะคะ ต่อมาถ้าเราจะพิจารณาในด้านสุขภาพนะคะถ้าเราจะมองในแง่มุมของสุขภาพใจจิตใจสดใสมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะก่อนหน้านี้เครียดหดหู่หัวฟูนะคะหรืออาจจะมีปัญหารุมเร้าหลายอย่างค่ะไม่ได้หมายความว่าปัญหาเหล่านั้นมันจะหมดไปหรือมันจะสิ้นสุดลงนะคะปัญหาอาจจะยังอยู่ค่ะแต่ด้วยสภาพจิตใจของคุณที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นคุณจะรับมือกับทุกๆปัญหาได้ดีมีสติค่ะคุณรู้ว่าสิ่งไหนต้องจัดการก่อนสิ่งไหนต้องจัดการทีหลังเรื่องไหนที่คุณต้องทำก่อนเรื่องไหนที่คุณต้องทำทีหลังคุณจะรู้ค่ะมันเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นเข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิตเข้าใจความเป็นไป สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือตัวคุณเองค่ะคุณไม่เป็นพลังงานลบให้กับคนอื่นและคนอื่นก็ไม่สามารถที่จะมาเป็นพลังงานลบให้กับคุณคุณสามารถที่จะเยียวยาจิตใจของคุณเองอยู่กับตัวเองอยู่กับความเป็นจริงได้ดีมากๆนี่คือสุขภาพใจนะแข็งแรงมากขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพกายระยะนี้ต้องระมัดระวังอาหารการกินค่ะอาหารเป็นพิษนะคะแพ้อาหารอาเจียนท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ค่ะหรือบางคนอาจจะกินเพลินปาร์ตี้บ่อยเข้าสังคมบ่อยจนทำให้น้ำหนักขึ้นเรื่องนี้ก็ต้องพยายามควบคุมหน่อยนะพยายามหลีกเลี่ยงของหวานนะคะชานมไข่มุกนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเครื่องดื่มที่มีความหวานเนี่ยก็ให้เพลาๆลงด้วยนะคะ โดยภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงชะตาฟ้าเปิดค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสน่ห์โอกาสเงินความรักความสัมพันธ์งานจะเดินเข้ามาหาตัวคุณอย่างพร้อมเพรียงค่ะการที่ดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคแล้วก็มาทับลัคนาราศีเกิดของคุณถือว่าคุณเป็นจุดศูนย์กลางแห่งความโชคดีค่ะสิ่งที่คุณทำอย่างตั้งใจมันจะสะท้อนผลอย่างชัดเจนรวดเร็วและมีคนให้การสนับสนุนนี่คือช่วงเวลาที่คุณควรจะเดินหน้าอย่างเต็มที่กล้าแสดงออกกล้าแสดงความเป็นตัวเองเพราะดาวพระศุกร์กำลังผลักดันตัวคุณทั้งภายในและภายนอกค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ